ขับรถกลับบ้านดึกๆ บนถนนเส้นเปลี่ยวที่มืดสนิท ไร้ผู้คน แสงไฟจากหน้ารถเป็นสิ่งเดียวที่ให้ความสว่าง จู่ๆ เราก็เห็นแสงไฟดวงเล็กๆ ลอยนิ่งอยู่ไกลๆข้างหน้า ตอนแรกคิดว่าเป็นรถสวนมา แต่พอมองดีๆ มันไม่ใช่ไฟหน้ารถเลย แสงมันออกจะนวลและสว่างกว่าปกติ แถมยังลอยนิ่งอยู่ตรงกลางถนน ความรู้สึกแปลกๆ แล่นเข้ามาในใจ แต่ด้วยความสงสัยเราก็เหยียบคันเร่งเข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆ พอเข้าใกล้ แสงนั้นก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนเต็มบานกระจกหน้า มันเป็นเพียงแค่แสงสีขาวจ้า ไม่มีรูปร่างอื่นใด เหมือนดวงไฟลึกลับกำลังจ้องมองเราอยู่ตรงๆ ไม่ใช่ไฟรถ ไม่ใช่ไฟจากบ้านคน แต่เป็นแสงที่ไม่มีที่มา และไม่ควรมีอยู่ตรงนั้น หัวใจเราเต้นรัว เหงื่อเริ่มซึมมือ เรารีบหักพวงมาลัยเลี้ยวเข้าข้างทางกระทันหัน จนรถเกือบเสียหลัก พร้อมกับเหยียบเบรกสุดแรงจนตัวโยน พอรถหยุดสนิท เราหันกลับไปมองตรงที่แสงนั้นเคยอยู่ มันหายไปแล้ว ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย นอกจากความมืดมิดและความเงียบงันที่น่าขนลุก ตั้งแต่วันนั้นมา เราไม่เคยขับรถผ่านถนนเส้นเปลี่ยวนั้นตอนกลางคืนอีกเลย บางทีแสงไฟปริศนาบนถนนสายเปลี่ยว อาจไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญอย่างที่คิด ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟัง